เจ้าปลาสันโดษตัวนี้คือฉลามสเวล มันใช้เวลาส่วนใหญ่หลบอยู่ในถ้ำมืด ในตาสอดสายหาผู้บุกรุกที่เป็นเหยื่อได้ เหตุผลเดียวที่ฉลามสเวลจะออกจากถ้ำคือยามที่มันวางไข่ขนาดยาวหกนิ้ว ภายใน ลูกฉลามจะมีพัฒนาการอย่างช้าๆ ด้วยอาหารที่ได้จากไข่แดง สิบเดือนผ่านไป ไข่จึงจะฟักเป็นตัว ลูกฉลามลืมตาดูโลกในสภาพที่สมบูรณ์พร้อม และขนาดตัวใหญ่เกินกว่าที่นักล่าส่วนใหญ่จะกินได้ เจ้าตัวยักษ์ขนาด สิบห้า ฟุตนี้คือฉลามหกเหงือก ปกติมันจะอาศัยอยู่ที่ความลึกเกือบ หนึ่งพัน ฟุต แต่บางโอกาสมันก็จะโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำอันหนาวเย็นของทะเลแปซิฟิกเหนือ